ทางสถาบันไรราอบจระยองนะคะก็ร่วมมือกับทางสวทช และ EECI ค่ะทำการเปิดโครงการสร้างนักสื่อสารเพื่อการสร้างนวัตกรรม ผู้ดูแลระบบอัจฉริยะโดยนักเรียนพื้นที่นำร่อง EECI ค่ะ ที่ห้องออดิทอเรียมเขตพัฒนานวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EECI วังจันทร์วัลเล่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์ที่ปรึกษานายกอบจระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวัน Pitching Day ของโครงการสร้างนักสื่อสารเพื่อการสร้างนวัตกรรมผู้ดูแลระบบอัจฉริยะ ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษามูลนิธิส่งเสริมการศึกษาระยองสถาบันการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยจังหวัดระยองหรือสถาบันไรร่าเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EECI และพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยอง โดยทางนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนานักเรียน ครูผู้ประกอบการเกษตรกร ให้มีสมรรถนะด้าน digital literacy ในการเรียนรู้ชีวิตและทำงานที่ทันต่อเทคโนโลยีอุตสาหกรรมใหม่ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของคนในพื้นที่ค่ะ โดยภายในงานนะคะก็ได้มีการให้นักเรียนนะคะนำเสนอผลสำเร็จของการเรียนรู้ในการนำเทคโนโลยี Handy Sense นวัตกรรมระบบเกษตรอัจฉริยะต่อสาธารณชน พร้อมกับถอดบทเรียนเพื่อการเรียนรู้และต่อยอดพัฒนา ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนค่ะซึ่งในแต่ละทีมนั้นก็จะเป็นทีมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ครูและเกษตรกรในสถานศึกษานำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยอง ที่ได้ทำการสมัครเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็นำระบบ Handy Sense นั้นไปใช้ในสวนของเกษตรกรค่ะ